สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับวันนี้ Siam Channel นะครับจะมาแนะนำนะครับในส่วนของเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับในราคา 20 บาท ซึ่งเป็นเนื้อ ทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ ต้องบอกว่าเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนะฮะที่ไม่มีการนำออกมาใช้เหมือนกับเหรียญกาญจนาภิเษกนะฮะที่เป็นราคา 10 บาทนะครับแต่ต้องบอกกับทุกท่านนะครับว่าเหรียญกาญจนาภิเษก 20 บาทนั้นมี 2 ลักษณะ 2 แบบด้วยกันนะครับถึงมีราคาต่างกันมากเลยทีเดียวนะครับวันนี้เราจะมานะครับแนะนำว่าดูจุดไหนนะครับที่ทำให้ราคาของเหรียญกาญจนาภิเษก 20 บาทนั้นมีราคาสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ด้านหน้าของเหรียญ20 บาทนิกเกิลนะครับวาระที่ 15 นะครับกาญจนาภิเษกนะครับ เหรียญกษาปณ์โลหะสีขาวครับเป็นในส่วนของทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนั้นอยู่ที่ 32 มิลลิเมตรนะครับลวดลายที่อยู่บนเหรียญนะครับด้านหน้านั้นจะเป็นในส่วนของนะครับพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่ 9 นะครับทรงฉลองพระองค์ครุยนะครับภายในขอบเหรียญนั้นเบื้องบนนั้นมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับสยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรนะครับเบื้องล่างนั้นมีข้อความบอกว่ารัชกาลที่ 9 นะครับโดยมีลายกระหนกนะครับเส้นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองฝั่งนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันนะครับว่ามีลักษณะพิเศษแบบไหนนะครับที่ทำให้ราคาต่างกันครับ ที่จะเป็นในส่วนของด้านหลังของเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ20 บาทวาระที่ 15 นะครับฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีนะครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับเหรียญนี้ต้องบอกทุกท่านว่ามี 2 บล็อก 2 แบบด้วยกันนะครับที่สามารถนะครับดูได้ง่ายๆนะครับด้านหลังนั้นนะครับอยู่ตรงกลางนี้นะครับต้องบอกทุกท่านว่านี่คือนะครับตราสัญลักษณ์นะฮะงานฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีนะครับภายในวงขอบเหรียญด้านบนนั้นนะครับก็จะเขียนคำว่าฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีกาญจนาภิเษก 9 มิถุนายน 2539 มีข้อความว่าประเทศไทยและก็ด้านล่างนั้นนะครับเขียนคำว่า 20 บาท ซึ่งเป็นเลขบอกราคาของเหรียญนั่นเองนะครับเหรียญรุ่นนี้ไม่มีการเอาออกมาแจกจ่ายนะครับใช้สอย ในส่วนของนะฮะตามตลาดและก็ประชาชนทั่วไปนะครับเหรียญรุ่นนี้ต้องบอกทุกท่านว่านะครับหากท่านจะพบเหรียญนี้ได้หรือว่าอยากเก็บสะสมนั้น ท่านต้องไปแลกนะฮะหรือว่าไปซื้อเอาที่กองกษาปณ์แล้วก็กรมธนารักษ์เท่านั้นนะฮะถึงจะมีให้นะครับแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดนักสะสมนะครับสำหรับท่านที่ชอบสะสมเหรียญกาญจนาภิเษกอยู่แล้วนะครับขอแนะนำเลยนะฮะเหรียญนี้มี2บล็อกด้วยกันนะครับท่านสังเกตง่ายๆนะครับก็คือในส่วนของนะฮะ อยู่ตรงกลางนี้นะครับอยู่ตรงกลางเล็กๆนี่นะฮะเรียกว่าอุณาโลมครับเหรียญแรกนั้นจะมีฮะบล็อกแรกนั้นจะมีนะครับอุณาโลมแต่บล็อกที่2ครับสังเกตดูครับ จะไม่มีเห็นไหมครับ นะฮะจะไม่มีจะแตกต่างกันครับตัวหนึ่งจะมีนะครับบล็อกแรกมีบล็อกที่2ไม่มีครับ ส่วนราคาซื้อขายกันตามท้องตลาดนั้นนะครับถ้าเป็นเหรียญปกติทั่วไปแบบนี้นะครับที่ไม่ขออนุญาตครับที่มีอุณาโลมนะครับเหรียญแบบนี้นะครับตามท้องตลาดนักสะสมนั้นซื้อกันไม่แรงนะครับอยู่ในราคาประมาณนะครับ40 บาทถึง80 บาทบางครั้งก็100 บาทสูงสุดนะครับแล้วก็มาส่วนในส่วนของบล็อกที่2นี้ถือว่าหายากกว่าแบบมีอุณาโลมนะฮะแบบนี้แบบไม่มีอุณาโลมนะครับ ที่ไม่มีอุณาโลมนะครับที่มีการซื้อขายกันตามท้องตลาดนักสะสมทั่วไปนั้นราคาเริ่มต้นที่70 บาทไปจนถึง150 บาทนะครับแต่บางครั้งก็มีการตกลงซื้อขายกันแรงถึง200 บาทนะครับขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญด้วยนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับการตกลงด้วยความชอบแต่ละคนนั้นแตกต่างกันนะครับ เหรียญ20 บาทนิกเกิลนะครับวาระที่15กาญจนาภิเษกนะฮะฉลองสิริราชสมบัติครบ50 ปีของในหลวงรัชกาลที่9นั้นนะครับวันครบรอบวาระจริงๆคือวันที่9มิถุนายน 2539 ครับวันที่ประกาศออกใช้คือวันที่ 12 มีนาคม 2539 ครับมีกระบวนการผลิตทั้งสิ้นครับ 5,010,000 เหรียญนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับไม่มากเกินไปนะครับ5 ล้านเหรียญเนี่ยนะครับอีกหน่อยนะฮะก็จะหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อไม่ให้ท่านพลาดในคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเราครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ